ตำนานนางผมหอม ในอาณาจักรที่ซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขาเขียวขจี มีพระราชาและพระราชินีผู้เปี่ยมด้วยเมตตา ทั้งสองพระองค์ปรารถนาที่จะมีพระธิดาองค์น้อยมาเติมเต็มความสุขในวัง มินานนัก คำอธิษฐานของทั้งสองก็เป็นจริง พระราชินีได้ประสูติพระธิดาผู้งดงามน่ารัก แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจที่สุด คือเส้นผมของเจ้าหญิงน้อย ทุกเส้นผมของเจ้าหญิงมีกลิ่นหอมราวกับดอกไม้นานาพันธุ์ที่เบ่งบานในยามเช้า กลิ่นหอมนั้นฟุ้งกระจายไปทั่วทั้งวัง นำความสุขมาสู่ทุกคน พระราชาและพระราชินีได้พระราชทานนามให้พระธิดาว่า เจ้าหญิงผมหอม เจ้าหญิงทรงเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่งดงามทั้งรูปกายและจิตใจ กลิ่นหอมจากเรือนผมของพระองค์เป็นที่รักของเหล่าสรรพสัตว์ ไม่ว่าพระองค์จะเสด็จไปที่ใด ก็จะมีนกน้อยและผีเสื้อบินตามไปทุกหนแห่ง อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เจ้าหญิงผมหอมกำลังสรงน้ำอยู่ที่ท่าน้ำท้ายวัง พระองค์ทรงเพลิดเพลินกับการสางผมยาวสลวยของพระองค์ ทันใดนั้น เส้นผมเส้นหนึ่งของพระองค์ได้หลุดร่วงลงไปในสายน้ำและลอยไปตามกระแสน้ำอย่างช้าๆ เส้นผมหอมได้ล่องลอยไปไกลแสนไกล ผ่านป่าเขาและหมู่บ้านมากมาย กลิ่นหอมของมันยังคงอบอวลไม่จางหาย
แผ่นดินอันยิ่งใหญ่รอข้าอยู่
ในอีกฟากฝั่งของผืนป่า มีอาณาจักรอันยิ่งใหญ่อีกแห่งหนึ่ง
ข้าจะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ผู้คน
ซึ่งปกครองด้วยเจ้าชายหนุ่มผู้กล้าหาญ นามว่า เจ้าชายศรีสุวรรณ วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าชายศรีสุวรรณกำลังพายเรือเล่นอยู่ในลำธาร พระองค์ก็ได้ทอดพระเนตรเห็นบางสิ่งบางอย่างลอยมาตามน้ำ เมื่อทรงเอื้อมพระหัตถ์ไปหยิบขึ้นมา ก็พบว่าเป็นเส้นผมเส้นหนึ่งที่วางอยู่บนใบบัว แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจ คือกลิ่นหอมอันน่าอัศจรรย์ใจ เจ้าชายศรีสุวรรณไม่เคยได้กลิ่นใดที่หอมหวานและชวนให้หลงไหลเช่นนี้มาก่อน พระองค์ทรงตกหลุมรักเจ้าของเส้นผมนี้ในทันที เราจะต้องตามหาเจ้าของเส้นผมนี้ให้พบ เจ้าชายทรงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ การเดินทางของเจ้าชายจึงเริ่มต้นขึ้น พระองค์ล่องเรือทวนกระแสน้ำขึ้นไป โดยใช้กลิ่นหอมจากเส้นผมเป็นเครื่องนำทาง หลังจากเดินทางมาหลายวัน ในที่สุด กลิ่นหอมก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ จนนำทางเจ้าชายมาถึงอาณาจักรของเจ้าหญิงผมหอม พระองค์เดินตามกลิ่นหอมนั้นไป จนถึงสวนหลวง และได้พบกับหญิงสาวนางหนึ่ง ผู้มีเรือนผมยาวสลวย กำลังนั่งเล่นอยู่ริมสระบัว เจ้าชายศรีสุวรรณทรงทราบในทันทีว่า หญิงสาวผู้นี้คือเจ้าของเส้นผมที่พระองค์ตามหา พระองค์จึงค่อยๆเดินเข้าไปหาอย่างช้าๆ เมื่อเจ้าหญิงผมหอมได้ทอดพระเนตรเห็นเจ้าชายหนุ่มรูปงาม และได้ยินเรื่องราวการเดินทางของพระองค์ พระองค์ก็ทรงรู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่ง ทั้งสองพระองค์ตกหลุมรักกันในทันที ความรักของทั้งสองเปรียบเสมือนกลิ่นหอมที่ไม่มีวันจางหายไป ไม่นานนัก ทั้งสองอาณาจักรก็ได้เฉลิมฉลองพิธีอภิเษกสมรสอันยิ่งใหญ่ เจ้าชายศรีสุวรรณและเจ้าหญิงผมหอม ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยความรักและเมตตา และทรงมีความสุขตราบนานเท่านาน